ครับ สวัสดีครับ พบกับผมหมอจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วยและไม่มีลูกศิษย์ใดๆนะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความผ่อนคลายนะครับ แต่ผมตั้งใจดูอย่างจริงจังนะ การทำนายทายทักของเรานี้ใช้วิธีเสี่ยงไพ่ทาโร่เป็นหลักซึ่งอ้างอิงเนื้อหาและคำทำนายจากตำราสากลที่ดูกันทั่วโลกนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะ โอเคนะ มาดูกันเลยนะ วันนี้เราก็จะมาทำ random เสี่ยงทายทำนายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคย โดยใช้ไพ่ทาโร่2สำรับนะครับนะร่วมกันเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ ผมจะใช้ไพ่2สำรับร่วมกันนะทำใจสบายๆให้สงบเป็นสมาธินะครับ นึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ พระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อได้เลย หรือจะทำใจสงบโล่งๆไว้ก็ได้เช่นกันครับทุกคำทำนายนี้ดังกล่าวไปแล้วว่าอ้างอิงจากเนื้อหาสากลที่ดูกันทั่วโลกนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลย หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่จากสิ่งดีๆ ที่คุณเคยทำไว้ น่าสนใจมากๆนะครับวันนี้ พลังงานดีแน่นอนวันนี้ ลองสังเกตดูวันไหนเราตื่นเช้ามาอย่างสบายใจ เรามักจะเป็นวันดีๆทั้งวันอะไรแบบนี้ นะครับมาเสี่ยงทายกันนะ วันนี้ใบแรกคุณได้ โอ้โห7ถ้วย Seven of Cups 7ถ้วยคุณจะมีทางเลือกตัวเลือกที่หลากหลายเข้ามาในชีวิตเลย มีสิ่งดีๆเข้ามามากมายตามหน้าไพ่ตามความหมายไพ่ยิปซีสากลไพ่ทาโร่สากลตำราว่าไว้7ถ้วยปรากฏออกมาเมื่อไหร่นะครับ หมายความว่าคุณจะมีทางเลือกดีๆเข้ามาในชีวิต ได้สิ่งดีๆ ได้ทางเลือกแม้แต่ได้ของขวัญของกำนัลที่คุณอยากจะได้มานานแล้วอะไรแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะลงทุนลงแรงกระทำสิ่งใดไว้จะเป็นการงานเรื่องส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่คุณงามความดีของคุณมีโอกาสกลับมาตอบแทนคุณเร็วๆนี้ตรงตามหัวข้อเป๊ะ ใบแรกก็สวยงามแล้วมาดูกันต่อเลยนะครับ คุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่เร็วๆนี้จากสิ่งดีงามที่คุณเคยทำไว้ทำดีได้ดีนั่นแหละนะครับ การดูดวงช่องเราสนับสนุนการดูดวงแบบไม่งมงาย เป็นการดูดวงเชิงสร้างสรรค์ เอาคำทำนายไปใช้ประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้จับต้องได้นะ โอ้โห ชัดๆ2เหรียญ Two of Pentacles ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างผ่อนคลายสบายอกสบายใจเป็นอย่างมาก2เหรียญถ้าตีความตามความหมายตรงๆตามตำรามันเป็นเรื่องของการหมุนเงินหมุนเวียนการจับจ่ายใช้สอยที่ balance สมดุลสมดุลดี แต่ก็ยังตีความถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวได้ว่าช่วงเวลานี้ชีวิตคุณจะไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไป ทุกอย่างจะสมดุลดีแบบสามารถแบ่งเวลาได้อย่างลงตัวในการทำงานทำเรื่องส่วนตัว แบ่งเวลาให้ครอบครัว แบ่งเวลาให้เพื่อนสนิทมิตรสหายอะไรแบบนี้ คุณจะบริหารจัดการเวลาและการเงินรวมถึงทรัพยากรต่างๆ ที่คุณมีอยู่ได้อย่างลงตัวดีมาก รับไว้เลยนะครับ พลังงานดีๆ ลุ้นไปด้วยกัน เป็นการเสี่ยงทายชนิดหนึ่ง random ไพ่เป็นการเสี่ยงทายชนิดหนึ่ง คำทำนายออกมาอย่างไรเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะครับ นี่การดูดวงอย่างสร้างสรรค์ไม่งมงายครับผม โอ้โห The Tower คุณไม่ต้องกลัว Tower นะ The Tower ถ้าความหมายใบเดียวเนี่ยออกมามันน่าหวั่นใจสักหน่อยว่าจะเกิดเรื่องอะไรน่าหวั่นใจหรือไม่แต่ในบริบทนี้หัวข้อนี้ผมทำนายดีว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างปุบปับฉับพลันนะครับ จะเกิดขึ้นอย่างทันอกทันใจอะไรประมาณนี้ บางทีได้เกินคาด คนที่คุณคาดหวัง คนที่คุณหวังไว้สิ่งดีๆที่คุณอยากได้อาจจะมาปรากฏต่อหน้าคุณหน้าบ้านเร็วๆนี้เลยเป็นไปได้นะครับ อาจจะมีคนส่งของมาเซอร์ไพรส์หรือใครบางคนจะมาหาคุณด้วยตัวเองเพื่อส่งมอบของดีๆสิ่งดีๆบางอย่างให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นสิ่งของความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การมาพบปะนัดเจอกันเพื่อการไปดินเนอร์ ไปพบปะสังสรรค์ ไปทานข้าวกัน หรือไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆ ก็เป็นไปได้ สิ่งดีๆในทุกมิติความสัมพันธ์สิ่งของอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังใฝ่ฝันอยากได้อยู่ คุณจะได้มาราวปาฏิหาริย์ปุบปับทันใจด้วยอ้าว ไปกันต่อ ไม่ธรรมดา3ใบแรกก็ค่อนข้างเชื่อได้ว่าวันนี้จะเป็นพลังงานที่ดีตามออกมาเรื่อยๆและจะดียิ่งขึ้นนะครับ ความโชคดีกำลังมาพูดไม่ทันขาดคำโอ้โหรับไว้เลยสุดยอด The Emperor ความโชคดีกำลังมาจากสิ่งดีๆที่คุณเคยทำไว้ The Emperor ราศีเมษก็เด่นตัวตนไพ่จักรพรรดิไพ่ The Emperor ตามตำราว่าไว้ใบนี้ปรากฏออกมาเมื่อไหร่ สิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแรกเลยคืออำนาจวาสนาบารมีท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้อำนาจวาสนาบารมีการเป็นคนในเครื่องแบบเด่นมากๆราศีเมษก็เด่นดังกล่าวราศีอื่นก็ดูได้นะครับนี่คือพลังงานรวมนะตัวคุณเองมีโอกาสเติบโตในสายงานเติบโตในชีวิตมีอำนาจวาสนาบารมีสูงขึ้นโดยลำดับหรืออีกความหมายหนึ่งแปลว่าคุณกำลังมีผู้มีอำนาจวาสนาบารมีผู้หลักผู้ใหญ่กำลังจับตาคุณอยู่ด้วยความชื่นชมอยากสนับสนุนอะไรแบบนี้ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอารับไว้เลยคุณทำคุณงามความดีไว้เยอะผู้ใหญ่เล็งเห็นแล้วนะครับบางท่านที่เคยน้อยใจว่าโอ้ทำความดีไม่มีใครเห็นอย่าน้อยใจบางทีผู้ใหญ่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นตามความเชื่อสิ่งดีๆกำลังมาแน่นอนถ้าคุณทำความดีมาโดยตลอดนะครับ ไปกันต่อนะ โอ้โหลุ้นไปด้วยกัน เห็นอยู่นะ Wheel of Fortune ออกมากันแบบนี้ทำนายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่าความโชคดีมาแล้วตรงตามหัวข้อเป๊ะรับไว้เลยผมรับด้วยโชคดีไปด้วยกัน Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาตามปกติถ้าใบเดียวนะครับมันจะเป็นวงล้อที่หมุนไปเรื่อยๆคนเรามีทั้งโชคดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปหมุนวนไปเรื่อยๆแต่ณช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงขาขึ้นของคุณ ดูจากใบแรกๆแล้วนะครับรวมถึงเมื่อกี้ที่มี Emperor ออกมาเนี่ย Emperor กับ Wheel of Fortune โชคดีแน่นอนนอกจากตัวคุณเองจะเติบโตขึ้นแล้วยังมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดังกล่าวและยังมีโชคดีด้านอื่นๆเกิดขึ้นด้วยตรงตามหัวข้อนี้เลยที่ว่าโชคดีครั้งยิ่งใหญ่กำลังมาจากสิ่งดีๆที่คุณเคยทำไว้นี่ผมเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะครับประกอบคุณงามความดีมาโดยตลอดชอบช่วยเหลือผู้คนอะไรแบบนี้ที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยบ้างลำบากบ้างหรือไม่ได้อย่างใจหลายๆอย่างไม่ต้องกังวลไม่ต้อง คิดย้อนหลังไปไกลมากมายให้อยู่กับปัจจุบันคนเราบางทีมันเป็นจังหวะชีวิตทำอะไรไม่ได้อย่างใจมันเป็นจังหวะชีวิตช่วงหนึ่งเท่านั้นแต่นับจากนี้เป็นต้นไปขอให้เชื่อมั่นว่าคุณอยู่ในดวงขาขึ้นและจะมีความโชคดีจากคุณงามความดีของคุณนั่นแหละนะครับ ทำยังไงได้อย่างนั้น7ดาบ Seven of Swords บอกแล้วนะย้ำเลยเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งพูดไปว่าไม่ต้องไปกังวลอดีตมากมายไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาจะเจ็บปวดผิดหวังเสียใจไม่ได้ดั่งใจอะไรก็แล้วแต่ปล่อยวางให้หมดปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นและไม่ต้องไปแคร์คำวิจารณ์คำนินทาของผู้คนรอบข้างไม่มีใครทำอะไรคุณได้คนเราอยู่ในที่สว่างย่อมเป็นที่จับตามองเป็นธรรมดานะครับยิ่งบางท่านบางคนมีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักมากมายคนรู้จักเยอะยิ่งถูกพูดถึงในมากมายนะครับยิ่งถูกกล่าวถึงมากมายใครจะพูดถึงอย่างไรช่างเขาจะพูดถึงในทางที่ดีก็น้อมรับไว้ถ้าพูดถึงในทางที่ดีถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะและถ้าเป็นอย่างที่เขาว่าก็ปรับปรุงตัวก็แค่นี้เองนะครับทำใจสบายๆขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดี นะครับการดูดวงนี้เป็นแนวทางดังกล่าวที่ย้ำเสมอนะเป็นแนวทางดูดวงแบบสร้างสรรค์ไม่งมงายใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตดวงชะตาส่วนหนึ่งการดำเนินชีวิตส่วนหนึ่งการกระทำอีกส่วนหนึ่ง สำคัญมากๆ ทำอะไรได้อย่างนั้น คุณทำความดีมาโดยตลอดไม่ทันขาดคำใบนี้ตรงเป๊ะเห็นไหมไพ่เหมือนจะรู้ใจเราไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องล้อเล่นไม่งั้นเขาไม่ดูกันทั่วโลกเป็นสากลหรอกไพ่ทาโร่เนี่ย Judgment ออกมาสอดคล้องกับหัวข้อนี้ยืนยันการันตี confirm เลยว่าสิ่งดีๆที่คุณเพียรทำมาตลอดกำลังจะส่งผลดีกับคุณเร็วๆนี้แล้วนะอย่าท้อใจนะครับอย่าหวั่นไหวอย่าท้อใจถ้ายังรู้สึกว่ายังประสบความสำเร็จไม่มากพอทำความดีเพิ่มเข้าไปอีกไม่ต้องแคร์คำคนไม่ต้องแคร์คำวิจารณ์ใดๆใครจะว่าคุณเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำถูกต้องอยู่ในศีลในธรรมไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นอยู่ในความถูกต้องย้ำว่าอยู่ในความถูกต้องทำไปเลยแต่ก็ขออนุญาตแนะนำนิดนึงว่า ใช้ความถูกต้องแบบอลุ่มอล่วยนะอย่าแข็งกระด้างเกินไปบางทียืดหยุ่นได้แล้วก็ยืดหยุ่นบางอย่างเพื่อให้บรรยากาศดูไม่ตึงเครียดเกินไป เพราะบางทีการใช้ความถูกต้องแบบแข็งกระด้างอาจทำให้เกิดความตึงเครียดเกิดบรรยากาศตึงเครียดเกิดการทะเลาะวิวาทเกิดการเถียงกันได้บางสิ่งบางอย่างอ่อนโอนได้อ่อนโอนไปก่อนแล้วใช้ความถูกต้องค่อยๆเกลี่ยให้มันเข้าที่เข้าทาง เรียกว่าดูทิศทางลมดูทิศทางสถานการณ์ก็ได้อย่างที่กล่าวไปแล้วความถูกต้องเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าตึงเกินไปมันจะเกิดความตึงเครียดบรรยากาศจะเครียดได้หย่อนเกินไปก็ไม่ดียึดทางสายกลางไว้นะครับทำดีโดยใช้หลักทางสายกลางแล้วจะดีทำอย่างไรได้อย่างนั้นจัดเม้นมาหายห่วงทำดีได้ดีแน่นอนแต่ก็ต้องเตือนตรงๆนะขออนุญาตเตือนตรงๆอีกครั้งหนึ่งว่านอกจากทำดีได้ดีแล้วเนี่ยถ้าคุณเคยทำผิดพลาดไว้คุณก็ต้องรับผลนั้นเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเคยผิดพลาดไม่ว่าจะตั้งใจหรือว่าเป็นความพลั้งเผลอก็แล้วแต่แก้ไขให้เรียบร้อยทุกคนผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไรนะครับเราเป็นกำลังใจให้กันเสมอโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็ โห9ถ้วยสุดยอด Nine of Cups ไม่ธรรมดา ชีวิตคุณตามดวงชะตาตามหน้าไพ่ตำราว่าไว้ Nine of Cups 9ถ้วยออกมามันควรจะเป็นวิถีทางที่มาถูกทางแล้วช่วงเวลานี้ดวงคุณอยู่ในขาขึ้นตามที่เปิดไปใบแรกๆดังกล่าวไปแล้วและใบนี้ยังคงยืนยันว่าชีวิตคุณควรจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นอุดมสมบูรณ์หมายถึงอะไรหมายถึงทรัพย์สินเงินทองอาหารการกินความเป็นอยู่จะสุขสบายมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆคุณลองมองย้อนกลับไป10ปี20ปีที่แล้วนะครับหรือหลายๆปีจะกี่ปีก็แล้วแต่ผมว่าคุณน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกว่าปัจจุบันปัจจุบันนี้ชีวิตคุณดีขึ้นมากถูกหรือไม่ ทบทวนดีๆแต่บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นช้าไม่ทันใจอะไรก็ว่าไปหรือมีอุปสรรคมาเป็นระยะระยะไม่ต้องกังวลนี่คือเรื่องปกติของชีวิตคนชีวิตมนุษย์นะครับคนเราจะให้ราบรื่น 100% มันก็เป็นไปไม่ได้แต่จะมีอุปสรรค 100% มันก็คงไม่เกิดขึ้นมันต้องมีดีบ้างเหนื่อยบ้างสลับกันไปลองมองย้อนไปหลายๆปีชีวิตคุณณปัจจุบันดีขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้วลองทบทวนดูนะแต่ถ้าบางท่านบอกว่าโอ๊ยก็ยังลำบากอยู่ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นช่วงการใช้กรรมเก่าตามความเชื่อผมไม่ได้พูดเองนี่พระท่านสอนมานะครับคนเราบางทีช่วงดูแลจัดการกรรมเก่าอาจจะต้องลำบากสักหน่อยเดี๋ยวพอพ้นได้ก็จะลืมตาอ้าปากได้ซึ่งผมเชื่อว่านับจากนี้ไปไม่นานนักไม่นานเกินรอคุณจะชีวิตดีขึ้นโดยลำดับแน่นอนส่วนคนที่สบายสุขสบายอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้น นะ เชื่อมั่นในสิ่งดีที่คุณทำไว้เถอะ ความโชคดีครั้งใหญ่กำลังมาและตามหัวข้อเลย เนื่องจากผลดีสิ่งดีที่คุณทำไว้ นะ โอ้โห ราชาดาบ King of Swords ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือมีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจ วางตัวให้ดีทำตัวให้ดียึดถือความถูกต้องดังกล่าว แล้วคุณจะเป็นที่รักที่ชื่นชมของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับลุยให้เต็มที่ไม่ว่าตอนนี้คุณจะจับงานบริหารโปรเจกต์ใดอยู่ก็แล้วแต่ ผลงานคุณเข้าตากรรมการเข้าตาผู้ใหญ่อย่างแน่นอน ทำให้ดีสุดฝีมือนะครับแล้วก็ไปกันต่อนะครับ ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นไปด้วยกัน ลุ้น โอ้โหราชินีไม้เท้า Queen of Wands ผู้ใหญ่เยอะมากวันนี้ตั้งแต่ Emperor ราชาดาบมาแล้วยังมีราชินีไม้เท้าอีก ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าให้คุณประโยชน์โดยตรงเลยนะเนี่ยคุณมีโอกาสเป็นลูกรักของเจ้านายถ้าคุณมีเจ้านายนะแต่ถ้าคุณไม่มีเจ้านายคุณเป็นคนประกอบกิจการทำงานอิสระฟรีแลนซ์อะไรแบบนี้แปลว่าคุณจะได้ลูกค้าที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆลูกค้ารายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผู้คนชื่นชมให้การยอมรับลูกค้าชื่นชอบผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเจ้านายเอ็นดูอะไรแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่คนที่เกี่ยวข้องชื่นชมคุณและอีกความหมายหนึ่งคุณเองนั่นแหละที่จะเติบโตเป็นระดับเจ้าคนนายคนเป็นเจ้าของกิจการก็ได้เป็นหัวหน้าเขาก็ได้ได้เลื่อนตำแหน่งได้เติบโตในสายงานได้และสายงานที่มีการบังคับบัญชาลำดับชั้นตามลำดับขั้นแบบนี้ก็ยิ่งดีงานในเครื่องแบบก็เด่นประมาณนี้นะครับไปกันต่อเลยนะธาตุไฟก็เด่นธาตุไฟเด่นธาตุลมเด่นวันนี้ โอเคไปกันต่อนะครับ เรื่องธาตุเรื่องราศีผมไม่เน้นเท่าไหร่เพราะนี่คือพลังงานรวมทุกท่านดูได้หมดนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับโอเค โอ้ยธาตุน้ำก็มา สี่ถ้วย Four of Cups ใบนี้ก็เป็นใบไม่ดีไม่ร้ายใบหนึ่งสถานการณ์นี้บริบทนี้ผมมองว่าเขามาแนะนำให้คุณอย่าตึงเกินไปดังที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ถูกไหมให้ยึดหลักทางสายกลางบางทีคุณยึดถือความถูกต้องคุณเป็นคนดีคุณทำสิ่งดีคุณชอบความถูกต้องแต่บางทีคุณตึงเป๊ะเกินไป ผ่อนคลายบ้างผ่อนคลายสถานการณ์บ้างดูทิศทางของคู่สนทนาดูทิศทางของสภาพแวดล้อมว่าเขาเครียดกันมากอยู่หรือเปล่าถ้าคนแวดล้อมเขากำลังเครียดอยู่อย่าเพิ่งไปเพิ่มประเด็นใดๆให้ดูทีท่าดูทิศทางของผู้คนเรียกว่าเป็นศิลปะในการบริหารบรรยากาศ บรรยากาศของผู้คนของสิ่งแวดล้อมบางทียกตัวอย่างที่ประชุมเครียดๆถ้าเราเพิ่มเรื่องเครียดเข้าไปมันยิ่งเครียดหนักเข้าไปใหญ่แต่ก็ไม่ได้แปลว่าให้ไปทำตลกโปกฮาไม่ใช่นะครับหมายความว่าให้ พูดสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องศิลปะในการเจรจานั่นแหละผมว่าคุณทำได้คุณเป็นคนเจตนาดีเพราะฉะนั้นการสื่อสารที่ดีโดยไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปจะทำให้บรรยากาศดีและทุกสิ่งทุกอย่างสามารถดำเนินไปได้อย่างถูกต้องงดงามนะครับโอเคไปกันต่อนะแล้วก็ ผมเชื่อว่าคุณทำได้ หลายเหตุการณ์น่าจะเคยคลี่คลายเพราะความสามารถในการเจรจาของคุณถูกไม่ถูก ในบางท่านนะในบางท่านอาจจะเคยเป็นคนกลางเป็นนักเจรจาที่ดีได้ด้วย แล้วก็The Hangman ไม่ต้องกลัว Hangman ไพ่มิดีมิร้าย Hangman นี้บ่งบอกชัดเจนในบริบทนี้ว่าบางทีคุณรอคอยสิ่งดีๆมานานแสนนาน จนอาจจะท้อใจแล้วว่าทำไมฉันไม่ได้รับความสุขสบายเหมือนคนอื่นๆเขาหรือไม่ได้รับความสุขสบายเท่าที่อยากจะได้สักทีมันมีเหตุผลดังกล่าวไปแล้วคนบางคนเขาทำบุญเก่ามาเยอะมีบุญเก่ามาเยอะเกิดมาในครอบครัวร่ำรวยเกิดมามีเงินมีทองเลยอันนั้นก็เป็นบุญเก่าอย่างหนึ่งหรือบางคนที่เขาทำคุณงามความดีสะสมมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยอยู่ในศีลในธรรมถูกอบรมบ่มนิสัยมาในทางที่ดีเก็บแต้มบุญมาเยอะทั้งบุญเก่าบุญปัจจุบันเขาก็อาจจะแซงหน้าคุณไปซึ่งคุณไม่ต้องไปมองคนอื่นอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่เกี่ยวกันนะครับนะถ้าคุณรู้สึกว่าเห็นใครสุขสบายแซงหน้าคุณไปอยากได้อย่างเขาให้อนุโมทนากับเขาเดี๋ยวคุณก็ได้ด้วยจริงๆเพราะคุณเจตนาดีหวังดีการอนุโมทนาบุญกับผู้อื่นนะเห็นคนอื่นได้ดีอนุโมทนากับเขาเดี๋ยวเราก็ได้ด้วยไม่นานเกินรอถ้าคุณกำลังรอคอยสิ่งดีๆอยู่เร็วๆนี้มาแน่นอน แต่จะเร็วมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่วาสนาแต่ละท่านนะครับบางทีผมต้องแนะนำกันอยู่บ่อยๆนะกับการดูดวงหรือการทำนายทายทักแบบนี้คนเราบางทีสิ่งดีๆกำลังจะมาแล้วแต่บางทีใจหม่นหมองหรือว่ากังวลล่วงหน้าคิดเรื่องไม่ดีกลัวในสิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นหรือไม่พอใจไม่สบายสิ่งดีๆก็ไม่เข้านะครับ อยากให้สิ่งดีๆเข้าอยากให้บุญเข้าต้องทำใจสบายๆนะอันนี้เคล็ดไม่ลับผมก็ไม่ได้พูดเองอีกเช่นเคยนะอันนี้พระท่านก็สอนมานะครับเวลาจิตใจไม่สงบจิตใจคิดลบคิดกังวลบุญไม่เข้านะสิ่งดีๆไม่เข้าทำใจให้สบายแล้วสิ่งดีๆจะเข้าลองดูนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมในทันทีให้ลองปฏิบัติดู บอกแล้วเราไม่งมงายเราไม่ ยัดเยียดความเชื่อประหลาดๆให้กัน แต่เราจะเน้นสิ่งที่ทำได้จริงสัมผัสได้จริง คุณไปลองดูได้เลยยิ่งสบายใจสิ่งดีๆยิ่งเข้าก็ประมาณนี้นะครับเอาไปลองดูได้นะยิ่งสบายใจโชคดียิ่งเข้านะ โอ้โห7เหรียญยินดีล่วงหน้า Seven of Pentacles ตำราว่าไว้เมื่อใบนี้ปรากฏ7เหรียญ Seven of Pentacles แปลว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มาถูกทางแล้วสามารถดำเนินการต่อไปได้เลยคิดอ่านการใดสามารถประกอบกิจการงานต่างๆตามที่มุ่งหวังตามดังประสงค์ได้คุณมาถูกทางคุณยึดถือความถูกต้องคุณชอบช่วยเหลือผู้คนหรือทำกิจการใดก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและส่วนรวมแบบนี้ทำต่อไปได้เลยรวมไปถึงท่านที่อยากมีกิจการส่วนตัวอยากสร้างกิจการส่วนตัวสามารถเริ่มต้นได้เลยนะครับไม่ต้องรอความพร้อม 100% ไม่ต้องรอความพร้อม 100% เพราะถ้ารอความพร้อม 100% จะไม่ได้เริ่มสักทีพร้อมแค่ไหนเริ่มแค่นั้นเอาตามกำลังนะนกน้อยทำรังแต่พอตัวค่อยๆเริ่มไปจากเล็กไปสู่ใหญ่จากน้อยไปสู่มากแบบนี้ได้7เหรียญมาการันตี confirm ว่าคุณสามารถเติบโตได้ด้วยตนเองเติบโตได้แน่ๆยึดหลักความถูกต้องไว้เป็นใช้ได้ คุณงามความดีของคุณจะนำความเจริญมาให้คุณนะครับ แล้วก็ ความโชคดีอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดจากสิ่งดีๆที่คุณทำไว้ นี่ไง เห็นเลยไหม The High Priestess ไพ่นักบวชหญิงที่ผู้ทรงเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา และบ่งบอกถึงความสามารถที่ซ่อนอยู่ลึกๆในตัวคุณ คุณเป็นคนมีความสามารถที่มีเสน่ห์ด้วยในคนคนเดียวกันไม่ธรรมดา ใบนี้ปรากฏเมื่อไหร่ตำราว่าไว้ว่าเป็นเรื่องของการใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์นะครับ การดึงดูดผู้คนเข้ามาด้วยวิธีการที่ถูกต้อง การบริหารการจัดการชีวิต การใช้เสน่ห์ไปสู่สิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้งานกิจการหรือการเจรจาลื่นไหลแบบนี้นะ ทั้งเสน่ห์และความสามารถของคุณใช้ควบคู่กันในทางที่ถูกต้อง คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างมากมาย หรือความหมายหนึ่งตีความได้ด้วยว่า นอกจากทางโลกที่คุณจะดูแลบริหารจัดการได้อย่างดีแล้ว คุณยังสามารถอยู่ในทางธรรมได้ดีด้วยเช่นกัน ทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียประมาณนี้เลย โอเค ไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นเรื่อยๆ อยากให้ดูให้ต่อเนื่องอย่ากดข้ามนะครับ ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณกดข้ามคุณอาจจะพลาดสิ่งดีๆได้นะ ถ้าคุณกดข้ามคุณอาจจะพลาดสิ่งดีๆได้นะครับ โอ้ เด็กถือดาบความมุ่งมั่นตั้งใจ Page of Swords มุ่งมั่นตั้งใจศรัทธาแรงกล้า คิดดีทำดีได้ดีใบนี้คุณมาถูกทางแล้ว โอเคธาตุลมก็เด่นไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่บอกเลยนะ ดูให้ต่อเนื่องอย่ากดข้ามนะ ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ตลอดเวลา ตลอดเวลาราชาไม้เท้าไม่ธรรมดา เอ้ย King of Wands วันนี้มีทั้งราชาไม้เท้าและราชินีไม้เท้า ผู้หลักผู้ใหญ่เด่นมากธาตุไฟก็เด่นนะครับธาตุอื่นๆก็ดูได้ดังกล่าวนะ แล้วก็ มันมีความเป็นคู่กันด้วย ราชาไม้เท้า ราชินีไม้เท้า นอกจากเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์ของผู้คนทั่วไปแล้ว ถ้าคุณคาดหวังเรื่องการหาคู่ครองที่ศีลเสมอกันคุณมีโอกาสได้ นี่ไพ่คู่ ราชาไม้เท้า ราชินีไม้เท้า จะเจอคนเก่งเจอคนดีศีลเสมอกันบารมีเสมอกันไม่ยาก ถ้าคุณคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่ก็มีโอกาสได้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เด่นแบบมาจีบกันจี้จ้าจีจ๋าไม่ขนาดนั้น ถ้าจะมีคนมาเกี่ยวข้องกัน ผมมองว่าจะเป็นการเกี่ยวข้องด้านการงานมากกว่า เข้ามาช่วยเหลือกันด้านการงานอะไรแบบนี้ แล้วก็ถูกจริตถูกใจความสามารถความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาไปทีละเล็กทีละน้อยจากกัลยาณมิตรแบบนี้ ส่วนจะเป็นคู่รักไม่ค่อยว่ากันไปแล้วแต่แต่ละท่านนะครับ แต่ละท่านไม่สามารถเหมือนกันได้นะครับ แล้วแต่บริบทของแต่ละท่านแต่ละคนต่างกันไปนะ แล้วก็มาดูกันต่อเลยนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห อัศวินถ้วยไม่ธรรมดา เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ส่วนบุคคล คุณจะเป็นที่รักของผู้คนทั่วไปจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้น คนดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะอะไร เพราะคุณทำคุณงามความดี คุณจึงดึงดูดแต่สิ่งดีๆ ประมาณนี้ บางท่านอาจจะแย้งว่าเอ้ยบางทีก็เจอคนไม่ดีคนไม่พึงประสงค์ อันนั้นเขาอาจจะเป็นอุปสรรคบททดสอบเล็กๆน้อยๆเข้ามาก่อกวนจิตใจเราทดสอบความเข้มแข็งของจิตใจเราก็เป็นไปได้นะครับ แต่ผมเชื่อมั่นว่าคนส่วนใหญ่ดี คนส่วนใหญ่มาดี ส่วนใหญ่คืออะไร ส่วนใหญ่ก็ยกตัวอย่างเช่น คุณรู้จักคน 100 คน อาจจะมีประหลาดประหลาดสัก 2-3 คน แต่อีก 90 กว่าคนเขาดีกับคุณแบบนี้ นี่คือคนส่วนใหญ่ประมาณนี้นะครับ ยินดีด้วยเลย ดวงกำลังดีนะไพ่มาวันนี้ไม่มีไพ่เสียเลย นะ เต็มที่มีดีมีร้ายก็แฮงแมนเมื่อกี้ก็คือรอคอยสักหน่อย อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่ยังไม่มีไพ่เสียใดๆเลยวันนี้ถือว่าดวงดีนะครับ เป็นการเสี่ยงทายที่พลังงานดีมากวันนี้ มารับไปด้วยกันเลย แล้วก็ โอ้โห2เหรียญ double มาแล้วมาแล้ว2เหรียญ double วันนี้ไม่ธรรมดา2เหรียญ2ใบจากไพ่2สำรับออกมาคู่กัน ยืนยัน confirm ว่าคุณมาถูกทาง ยึดถือคุณงามความดี ยึดถือความถูกต้อง เดินทางสายกลางอย่างเหมาะสมไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปไม่หนักไม่เบาเกินไป balance ชีวิตดีๆ แล้วคุณจะมีความสุขความเจริญยั่งยืนอ้าว มา2เหรียญ double แล้วจะมีไพ่ double อะไรเพิ่มอีกไหมมาดูกันสิ พลังงานดีๆวันนี้ ดูให้ตลอดนะครับ อย่ากดข้ามนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ เพราะเราเปิดกันสดๆ นี่ เฮ้ย7เหรียญ double เอ้ยไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ ก้าวหน้าแน่นอน จุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับบางท่าน คิดอ่านการใดอยากริเริ่มสิ่งใดทำได้สำเร็จไปได้สวยมาถูกทางตัดสินใจถูกต้อง และเป็นการเงินที่ดีด้วย7เหรียญเนี่ยอนาคตมั่งคั่งแน่นอน ส่วนท่านที่มีกินมีใช้สุขสบายอยู่แล้ว ยิ่งรวยมากขึ้นนี่ว่ากันตามตำราเลยนะครับ ไม่ได้อวยกันนะครับ เรื่องจริงนะครับนะท่านที่สนใจไพ่ยิปซีลองไปหาตำราอ่านดูได้เลย แต่ผมไม่ได้รับสอนนะ หนังสือมีขายเยอะแยะนะครับ ทั้งภาษาไทยต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไปตามศรัทธาเลย ไพ่ยิปซีเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจ ดูกันทั่วโลก มีมานานหลายร้อยปี ตำราว่าไว้ชัดเจนในความหมายของไพ่แต่ละใบ คุณลองไปศึกษาดูได้ แต่ย้ำนะว่าผมไม่ได้สอนนะ ไม่มีลูกศิษย์นะ โอ้ ราชาถ้วย King of Cups ผู้ใหญ่อีกแล้ว ผู้ใหญ่ใจดีมาอีกแล้ว จะได้สปอนเซอร์หรือเปล่าเนี่ย คนค้าคนขายมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ คนทำงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายเมตตาเอ็นดู คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามความเหมาะสม และอีกแน่นอนที่สุดนะครับ ท่านที่ทำงานอยู่ในอาชีพที่มีสายงานบังคับบัญชา คุณจะเติบโตตามลำดับขั้น ผู้ใหญ่เมตตาคุณมาก หรือตีความในด้านความสัมพันธ์ จะเจอมิตรดีกัลยาณมิตรที่ดีมีความเพียบพร้อม ไม่ใช่มิตรธรรมดา แต่เป็นมิตรที่มาพร้อมความร่ำรวยมั่งคั่ง พร้อมมาสนับสนุนแบบนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดา มีโอกาสมีคนมา support คุณนะ แต่ต้องเข้าใจกันตรงกันก่อนนะ support ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณให้คุณอยู่เฉยๆไม่ใช่นะครับ support ในที่นี้คือคุณต้องทำงานทำการไปตามปกติทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ แล้วขาดเหลือสิ่งใด มิตรคนนี้เพื่อนคนนี้จึงจะยื่นมือเข้ามาช่วยในสิ่งที่คุณขาดประมาณนี้นะ คุณต้องดูแลตัวเองให้เต็มที่ก่อนนะครับ โอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเปิดยิ่งดี อย่ากดข้ามนะครับ ยิ่งเปิดพลังงานยิ่งดีเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆบอกแล้ว โอ้โห Temperance การบริหารจัดการที่ลงตัว การผ่องถ่ายยักย้ายถ่ายเทพลังงาน เรียกว่าการ balance ชีวิตจัดการสมดุลชีวิตรวมถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างจากจุดหนึ่งไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงดีๆจะเกิดขึ้นจากคุณงามความดีของคุณเองรับไว้เลยไปกันต่อ ไม่ธรรมดา ยิ่งเปิดยิ่งดี ยิ่งเปิดยิ่งดี ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ บอกแล้วนะ มาลุ้นไปด้วยกัน การเสี่ยงทายแบบนี้ 9 เหรียญ Nine of Pentacles ไพ่มหาเศรษฐี รับไว้เลยผมรับด้วย โชคดีไปด้วยกัน ใบนี้คือความอุดมสมบูรณ์เกือบสุด อีกนิดเดียวก็ 10 เหรียญและ 9 เหรียญมาได้เยอะแล้ว คำทำนายแรกคือคุณมีดวงเศรษฐี หมายความว่าชีวิตนี้จะไม่ลำบาก นับวันนับปียิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ ขอให้ยึดมั่นในความดีแล้วกัน อย่าไปทำอะไรพิสดาร อย่าไปทำอะไรแผลงๆ อย่าไปหลงคารมใครอะไรแบบนี้ ประคองจิตประคองใจอยู่ในความถูกต้องให้ดี เพราะสมัยนี้สิ่งยั่วยุยั่วเย้ามันเยอะนะครับนะ คนมิจฉาชีพอะไรก็เยอะ วิธีเอาตัวรอดง่ายๆ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน อย่าโอนไว อย่าใจอ่อนแค่นี้ เอาตัวรอดได้ โอเค ไปกันต่อ อนาคตรวยแน่นอน หรือบางท่านรวยอยู่แล้วจะรวยยิ่งขึ้น ไม่ธรรมดา ไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อีกสัก2ใบก็พอแล้ววันนี้ ยิ้มสบายใจแล้ว โชคดีใหญ่กำลังมาจากความดีที่คุณทำไว้ เป๊ะ เปิดกันเห็นคุณก็เห็นผมก็เห็นพร้อมกัน The Emperor Double ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ Emperor 2 ใบตามตำราว่าไว้ใบเดียวก็สุดยอดแล้ว 2 ใบคือพลังงาน Double ทวีคูณ Emperor 2 ใบ โดดเด่นมาก คุณราศีเมษคุณยิ้มก่อนเลย ราศีอื่นก็ยิ้มได้นะ ไม่ใช่เฉพาะราศีเมษเพียงแต่ราศีเมษเด่นเป็นพิเศษสำหรับคลิปนี้นะครับ ประมาณนี้ความ Emperor ตัวคุณเองจะเติบโตมีอำนาจวาสนาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีตามความเชื่อ และอีกความหมายหนึ่งดังกล่าวไปแล้วว่าผู้ใหญ่เมตตาดี เติบโตแน่นอน งานที่ทำในสายงานบังคับบัญชาเติบโตแน่นอน งานประจำโดดเด่นงานอิสระก็เติบโตได้เช่นกัน อะไรก็แล้วแต่คุณจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีมาก เพราะคุณทำความดีไว้เยอะ Emperor Double ไม่ธรรมดา ขออีกใบส่งท้ายสวยๆเลยนะ มาลุ้นกัน ใบส่งท้ายของวันนี้จะได้อะไร เห็นเห็นกันเลยนะ 6 ไม้เท้า Six of Wands ไพ่ Victory ไพ่แห่งชัยชนะยินดีด้วยครับ คุณมาถูกทางแล้ว ความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นตามหัวข้อนี้เนื่องด้วยคุณงามความดีที่คุณทำไว้ทำดีได้ดีคิดดีทำดีได้ดีแน่นอนขอให้ยึดถือคุณงามความดีคุณมาถูกทางแล้ว คิดอ่านการใดประสบความสำเร็จแน่นอนตามดวงชะตา ดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยๆรีบไปทำความดีเลยนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ